โดยเฉพาะชอสามสามวันนี้ใช้ตัวเรือนางรุ่งแสงนะ
ออก
มาแล้
มาแล้
น้ำแดงกระจุย
ว
ว
กระจายกระเด็นกระดอนน้ำเข้าหูเข้าตาจำหน้าจำตาฝีพายมาแล้วเพราะว่าใส่กันจริงดูที่ว่าล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงน้ำชอสามสามพญาคชสารราชพฤกษ์หมอราชภัฏสกลนครดูที่ว่าเที่ยวนี้จะดีหรือไม่จะดีหรือไม่ในเมื่อมาเจอเรือดีเรือดังเรือแชมป์ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีปีที่ผ่านมาดูที่ว่าแม่ศรีพัฒนาพรล่องน้ำฝั่งนี้จะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ได้
ว่าแล้วจะตีตื้นขึ้นมาไล่ทันไม่ทันไล่อัดไล่แลกไล่แทรกกันมานัวเนียนัวเนียจะกับผัวเมียสามีภรรยาตีกันแล้วครับเอาพี่น้องแล้วครับพี่น้องมาดูสิว่าล่องน้ำสีแดงๆในน้ำของชอสามสิบสามพญาพญาคชสารราชพฤกษ์มากับนามสกุลมสกลนครเจอกับแม่ศรีพัฒนาธรพรเริ่มจะซัดกันมาซัดกันมานัวเนียนัวเนียในเมื่อเที่ยวนี้บอกว่าแม่ศรีพัฒนาพรที่อยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงินจะกินน้ำตาหรือไม
เอาละเว้ยห้าสิบเมตรหรือว่าอีกร้อยยี่สิบเมตรสุดท้ายแม่ศรีพัฒนาพรบอกว่ากดไปไผ่กดไปไผ่เล่นเอาโคตรหกทหารราบหกสามสองบอกว่าเคาะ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 เดียว
่
เอาละครับหนีได้หนีไปต้องมาช่วงดูสุดท้ายปลายเป้สุดท้ายปลายเป้แม่ศรีพัฒนาถอยบอกว่าในหัวเริ่มคอมาในหัวเริ่มคอมาแต่ดูไปดูมาชอสามสามบอกว่าไม่แน่ใจซะแล้วไม่แน่ใจซะแล้วเริ่มดิ้งดูมามาแล้วชอสามสามศรีพัฒนาพรชอสามสาม
ศรีพัฒนา
และแล้วไหลเข้า
แล้วก็
เส้นชัย
เข้า
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ
แดงครับชอสามสามพญาคชสารราชพฤกษ์มราชภัฏสกลนครเป็นเรือชนะครับราชพฤกษ์มราชภัฏสกลนครเป็นเรือชนะ เที่ยวนี้